ส่งท้ายแล้วนะส่งท้ายแล้ว โอกาสหน้าเดี๋ยวพวกเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
แกบอกว่าแกเป็นของแกฉันก็เลยบอกเราเป็นของแกของอาจารย์ก็สอนอร่อยมาแกในนิ้วจนกระทำตัวเป็นของแกแกเดินมาทำอะไรกันไม่รู้แกบอกฉันใจฉันน่ะไม่รู้ฉันเป็นก็เป็นตัวซาบูฉันบอกอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าคนเป็นของแท้เรื่องของเรื่องนี้ฉันไม่กลัวผู้สาวมาเป็นสิบฉันเอาของแกแต่ฉันไม่ได้เอาฉันไม่ได้แกของแท้ส่งท้ายแล้วนะส่งท้ายแล้ว
ของแท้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  ของแท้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 แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของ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 แท้แท้แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้แท้ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของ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 แท้แท้แค่นี้นะของแท้แท้แกบอกว่าแกเป็นของแกฉันก็เลยบอกเราเป็นของแกของอาจารย์ก็สอนอร่อยมาแกในนิ้วจนกระทำตัวเป็นของแกแกเดินมาทำอะไรกันไม่รู้แกบอกฉันใจฉันน่ะไม่รู้ฉันเป็นก็เป็นตัวซาบูฉันบอกอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าคนเป็นของแท้เรื่องของเรื่องนี้ฉันไม่กลัวผู้สาวมาเป็นสิบฉันเอาของแกแต่ฉันไม่ได้เอาฉันไม่ได้แกของแท้
โอกาสหน้าเดี๋ยวพวกเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ของแท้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  ของแท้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 แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของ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 แท้แท้แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้แท้ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ของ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 แท้แท้แค่นี้นะของแท้แท้
ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกท่านจริงๆครับผม โอ้ มีส่งท้ายด้วย โอ้ยไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
ก็มาสิ
มือ
ก็มาที่
วันไกลก็ลงมาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากฮะขอบคุณทุกท่านจริงๆนะที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนจบเลยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีตรงนี้ด้วยแล้วกันครับผมป๋าต้อย
ครับ
MK39 ของเรานั่นเองครับผม
ครับผม
มีงานค้างคาในงานเล็กงานใหญ่ก็ติดต่อกันได้นะฮะราคาเป็นกันเองครับผม
สองคนนะกูไม่เกี่ยว
สำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน MK39 ขอตัวกลับบ้านแล้วกันครับผมราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
กลับบ้านปลอดภัยครับผม